สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะคะของเดือนกุมภาพันธ์เช้าวันนี้นะก็คือเราจะ เป็นเช้าที่เราจะไปแบบทายลูกทูนหัวคนที่สองนะของโบในปี สองพันยี่สิบสาม นะ เดี๋ยวโบก็จะพาไปดูสถานที่จริงนะคะว่าวิธีรับลูกทูนหัวเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ก่อนอื่นโบต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสามีของโบเนี่ยเป็นคนโรมาเนียนะคะ ดังนั้นสมาชิกในครอบครัวของคุณสามีเนี่ยก็จะนับถือศาสนาคริสต์นิกาย กรีก อ๊อทโทด๊อกนะคะ ก่อนที่โบจะอธิบายลง detail ขั้นตอนของพิธีการรับลูกทูนหัวในโบสถ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ โบก็ขออธิบายคร่าวๆก่อนค่ะว่าพ่อแม่ทูนหัวเนี่ยมีไว้ทำไมกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็อ้างอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะ โดยตรงจากลูกทูนหัวคนแรกของโบนะคะและที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือน้องหลุยนะคะ ปีที่ปล่อยคลิปนี้นะคะ น้องก็อายุสองขวบครึ่งแล้ว ตามวิธีปฏิบัติของทางครอบครัวเรานะคะ ก็คือเด็กที่เกิดใหม่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีพ่อแม่ทูนหัวนะคะ ในภาษาโรมาเนียเนี่ยก็จะเรียกว่าฟีโน่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกเป็นลูกชายนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกสาวนะคะ ก็จะเรียกว่าฟีน่า เท่ากับว่าตอนนี้โบก็มีฟีโน่สองคนนะคะ ทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมเขาเนี่ยเราก็จะต้องเรียกเขาว่าฟีโน่ส่วนพ่อแม่ของลูกทูนหัวนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าเป็นน้องสะใภ้หรือว่าเป็นน้องสาวนะคะ ต่อไปนี้เราก็ต้องเรียกเขาว่าคอมมูตรา ส่วนพ่อของลูกทูนหัวนะคะ ต่อไปนี้เราก็ต้องเรียกเขาว่าคอมมูตรู ก็ลูกทูนหัวเนี่ยก็จะเรียกแม่ทูนหัวว่านาชา แล้วก็เรียกพ่อทูนหัวว่านาชู ไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าหน้าที่ของพ่อแม่ทูนหัวนะคะ ก็คือคนที่มาอาสาสมัครตัวเองมาเป็นพ่อแม่ทางจิตวิญญาณให้กับเด็กคนหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะทำหน้าที่แบบเป็นพ่อแม่อีกคู่หนึ่งให้กับเด็กคนนั้น เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเด็กคนนั้นเนี่ยมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเท่านั้นเองนะคะ แต่เป็นที่รู้กันนะคะว่าถ้าวันไหนพ่อแม่ที่แท้จริงของลูกเนี่ยไม่สามารถดูแลเด็กคนนี้ได้ด้วยเหตุผลต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยพ่อแม่ทูนหัวนะคะ ก็จะต้องรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเป็นคนเข้ามา support อนาคตของเด็กต่อจากพ่อแม่ที่แท้จริงค่ะ พ่อแม่ทูนหัวนะคะ ก็จะพยายามโผล่ไปเยี่ยมลูกทูนหัวบ่อยๆนะคะ เท่าที่จะทำได้ตลอดชีวิตของเด็กคนนั้นเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไปเยี่ยมในวันสำคัญสำคัญของชีวิตลูกนะคะ เช่นวันเกิดนะคะ วันรับปริญญา วันแต่งงาน วันคริสต์มาสเป็นต้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับเด็กคนนี้เลยนะคะ เมื่อรับมาแล้วนะคะ ก็คือห้ามลาออกเด็ดขาด เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ตกปากรับคำกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดลูกทูนหัวนะคะ ว่าเราเนี่ยจะรับเป็นพ่อแม่ทูนหัวให้ ในกรณีของโบนะคะพ่อแม่ของลูกทูนหัวเนี่ยก็คือน้องสาวแล้วก็น้องเขยของจอร์จและเด็กน้อยที่โบกับจอร์จจะรับเป็นลูกทูนหัวให้ในวันนี้นะคะจริงๆแล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานชายของจอร์จแล้วก็เป็นลูกชายคนที่สี่ของน้องสาวจอร์จนะคะน้องก็มีชื่อว่าน้องดิเอโก้นะจำมั่มน่ารักแก้มยุ้ยมากเลยนะคะจมูกโด่งมาก ก็เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเรียกว่าน้องดิเอโก้เลยก็แล้วกันขั้นต่อมานะคะโบก็จะต้องเตรียมตัวไปช้อปปิ้งเลยค่ะเพื่อซื้อของมาใช้ในพิธีบัพติศมาน้องดิเอโก้เข้าสู่ครอบครัวของชาวคริสต์ค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมนะคะก็จะมีดังนี้เลยนะคะหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยห้ามขาดเลยนะคะก็คือเทียนไขแท่งใหญ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ดั่งแสงสว่างนำทางทางจิตวิญญาณให้กับลูกทูนหัวตลอดชีวิตนะจะเห็นได้ว่าโบก็ได้เลือกแท่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะคะถ้าโบสามารถเอาเทียนพรรษาของไทยมาใช้ได้เนี่ยมันคงจะเลิศมากเลยทีเดียวเพราะว่าโบก็ยังไม่เคยเห็นเทียนที่ไหนใหญ่ชนะเท่าเทียนพรรษาบ้านเราเลยนะคะแต่ว่าโบไม่แน่ใจว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่าต่อมาค่ะผ้าขนหนูผืนใหญ่นะคะเพื่อใช้ห่อตัวน้องดิเอโก้นะคะหลังจากที่ขึ้นมาจากอ่างน้ำแล้วสำหรับกรณีของโบนะคะก็เตรียมไว้เผื่อโลกนะคะโบก็เตรียมไว้ สามถึงสี่ ผืนเลยนะคะเผื่อทุกผืนเนี่ยเปียกหมดเลย แล้วก็ช่วงเวลาที่โบมาทำพิธีกันนะคะมันเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะโบก็กังวลว่าเดี๋ยวอ่าน้องเดียโก้เนี่ยจะหนาวนะคะก็เตรียมผ้าห่มสีขาวมาเผื่อๆไว้ด้วยก็ดีนะคะ ต่อมานะคะที่เราต้องเตรียมคือน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ขวดใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดแบบชนิดที่ไม่ผสมอะไรเลยนะคะผสมกาลิกผสมออริกาโนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเพราะว่าเราไม่ได้เอามาทำสลัดเราจะเตรียมไว้เพื่อให้บาทหลวงนะคะมาใช้ในการเจิมเด็กอย่างของโบเนี่ยเห็นได้ว่าโบใช้ขวดใหญ่เลยนะคะกะว่าที่เหลือเนี่ยก็กะว่าจะให้น้องสาวเนี่ยเอาไปทำสลัดทานต่อที่บ้านได้เลย ต่อไปค่ะเสื้อผ้าใหม่นะคะแพมเพิร์สใหม่ด้วยแล้วก็ถุงเท้าใหม่รองเท้าใหม่นะคะเพื่อใช้ในการแต่งตัวลูกนะคะหลังจากที่บัพติศมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะสร้อยคอไม้กางเขนนะคะอย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะทองสวยงามเหลืองอร่ามอย่างนี้จะเป็นทองที่ไหนไม่ได้เลยนะคะนอกจากทองมาจากไทยค่ะต่อมานะคะริบบิ้นสีขาวยาวสักประมาณสักสองเมตรเพื่อใช้ในการผูกพ่อแม่ลูกทูนหัวเข้าไว้ด้วยกันนะคะระหว่างทำพิธีต่อไปนะคะสบู่ก้อนใหม่ค่ะเพื่อให้บาทหลวงเนี่ยผู้ทำพิธีใช้ล้างมือพร้อมกับผ้าเช็ดมือผืนใหม่ด้วยสิ่งต่อมาก็คือกล่องเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะไว้เก็บผมที่ตัดโดยบาทหลวงค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่ทูนหัวเนี่ยจะต้องเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะก็คือขนมหวานของทานเล่นแล้วก็ไวน์แดง เพื่อเลี้ยงแขกที่มาร่วมพิธีในโบสถ์นะคะหลังจากเสร็จพิธีบัพติศมาแล้วและสิ่งสุดท้ายนะคะที่สำคัญห้ามลืมไม่ได้เด็ดขาดนะคะอย่าลืมเซตคนถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอไว้ด้วยนะคะเพื่อให้ลูกเนี่ยไว้ได้ดูตอนโตค่ะเมื่อเรามีของครบหมดแล้วนะคะเราก็ไปดูขั้นตอนกันเลยเริ่มมาที่โบกับจอร์จเนี่ยจะต้องอุ้มน้องเดียโก้ไว้นะคะแล้วก็ยืนต่อหน้าบาทหลวงเพื่อทำการปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายนะคะดูหน้าน้องซีเหมือนฟังรู้เรื่องเลยอะแอบอมยิ้มหน้าบีบแก้มมากๆเลยเงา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  จากนั้นนะคะพ่อแม่ทูนหัวเนี่ยก็จะต้องตอบคำถามนะคะต่อต้านสิ่งชั่วร้ายสามครั้งนะคะแล้วก็เป่าไปที่หัวของเด็กน้อยนะในเชิงสัญลักษณ์ของรูปไม้กางเขน จากนั้นพ่อแม่นะคะก็ต้องอุ้มน้องเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ซึ่งเป็นทิศที่เชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันมาจากทิศนี้ เพื่อปัดเป่าแบบว่าเป่าจริงๆค่ะ ใช้ปากเราเนี่ยแหละเป่า ปู้ไปอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราทั้งสามนะคะก็จะหันหน้ากลับมาเพื่อตอบคำถามว่าเราเนี่ยเชื่อในพระเจ้าหรือไม่นะคะ ถึงสามครั้ง จากนั้นนะคะบาทหลวงก็จะอนุญาตให้พ่อแม่ทูนหัวนะคะ แก้ผ้าให้กับเด็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้เอาผ้าเนี่ยห่อไว้ก่อน
Hello you. A big cow.
ระหว่างนั้นนะคะ บาทหลวงก็จะทำการให้พรน้ำบัพติศมาในอ่างนะคะ ด้วยการอ่านข้อความในพระคัมภีร์ ถึงตอนนี้เนี่ยโบก็อุ้มน้องเดียโก้ไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ ก็เลยให้จอร์จอุ้มไปก่อน เห็นแบบนี้นะคะ น้องเนี่ยหนักเหมือนกันนะคะ เมื่อยแขนซ้ายมากๆเลย ต่อมานะคะ บาทหลวงเนี่ยก็จะต้องทำการเจิมไปที่แขนขาหน้าอกนะคะ ให้กับน้องด้วยน้ำมันมะกอกเนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้ ผสมกับน้ำมันกำยานหอมๆอะค่ะ จากนั้นนะคะน้องก็พร้อมที่จะลงอ่างบัพติศมาแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยโบว่าตำแหน่งของอ่างเนี่ยมันไกลไปหน่อยนะคะ เลยมองไม่เห็นว่าลูกทูนหัวเนี่ยได้ลงไปจุ่มในอ่างแล้วนะคะตอนนี้ต้องขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยโป๊โป๊มากๆเลย ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วนะคะ แม่ทูนหัวเนี่ยจะต้องเป็นคนเอาผ้ามายืนรอสวยๆ เพื่อรับตัวน้องเอาไว้นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยจอร์จหันไปเห็นก่อนนะคะ ว่าตัวน้องเนี่ยเปียกไปแล้วนะคะ คุณสามีค่ะ ก็เลยต้องวิ่งเข้าไปรับน้องแทนโบนะคะ โบเนี่ยยังยืนงงอยู่เลยว่าโดนจุ่มน้ำไปแล้วเหรอ จากนั้นนะคะโบก็จะต้องอุ้มน้องเอาไว้นะคะ แล้วก็จับมือกับคุณสามีเนี่ยเดินรอบแท่นพิธีสามรอบนะคะ พร้อมกับเทียนของน้องเนี่ยที่พ่อแม่ทูนหัวเนี่ยได้เตรียมเอาไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินนำทางสมาชิกใหม่เข้าสู่ศาสนาจักร เมื่อเราเดินครบสามรอบนะคะ พ่อหรือแม่ทูนหัวเนี่ยก็จะต้องอ่านข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะต่อมานะคะ บาทหลวงก็จะเอาริบบิ้นสีขาวที่เราเตรียมมาค่ะ เพื่อผูกพ่อแม่ลูกทูนหัวเนี่ยเข้าด้วยกันระหว่างที่ทำการสวดไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการผูกพันกันทางวิญญาณแทนนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยได้ถูกตัดขาดจากสายสะดือของผู้ให้กำเนิดนะคะ ถึงแม้ว่าอีกหน่อยเนี่ยเด็กเนี่ยจะโตขึ้นมาแล้วก็แต่งงานไปออกจากครอบครัวผู้ให้กำเนิดไปแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นพ่อแม่ทูนหัวทางจิตวิญญาณนะคะ ก็ยังคงต้องเป็นพ่อแม่ทูนหัวต่อไป ถึงแม้ว่าลูกทูนหัวจะโตแก่แต่งงานมีลูกไปแล้วก็ตามนะคะ จากนั้นนะคะบาทหลวงก็จะทำการตัดผมครั้งแรกให้น้องนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความนอบน้อมถ่อมตนค่ะ พ่อทูนหัวนะคะก็จะต้องรับไปใส่กล่องเล็กๆที่เตรียมมา ต่อมานะคะบาทหลวงก็จะทำการป้อนสิ่งระลึกแรกให้น้องนะคะ เพื่อนึกถึงการเสียสละหลั่งเลือดเนื้อของพระเยซูคริสต์นะคะเพื่อเราเนี่ยได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า
Nu ia. Spre iertarea păcatelor, spre viața de veci. Amin. Gata, cărgăriți. Hai. Ai văzut? Ăsta e dulce ce am pus eu aici. Așa. Acum, mami, vino și asie toate.
ต่อมานะคะบาทหลวงก็จะทำการสวดให้พร พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของน้อง โดยพ่อแม่ทูนหัวเนี่ยก็จะต้องยืนถือเทียนอยู่ข้างหลัง ก่อนที่พ่อแม่เนี่ยจะเอาลูกไปคืนสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ของน้องอีกครั้งเนี่ย แม่ทูนหัวก็จะต้องทำการแต่งตัวน้องนะคะ ด้วยเสื้อผ้าใหม่ๆหล่อๆนะคะ แล้วก็ใส่สร้อยทองไม้กางเขนให้ด้วยนะ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้เวลาทั้งหมดราวๆสองชั่วโมงนะคะ ดูสิคะหน้าน้องเดเอโก้เนี่ยเหมือนจะง่วงนอนแล้วนะคะ เหมือนกับว่าอยากจะนอนแก้ผ้าอย่างนั้นแหละ เอาละค่ะ พอเราแต่งตัวน้องเสร็จนะคะ แล้วเราก็เอาน้องเนี่ยไปคืนพ่อแม่ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ พ่อแม่ทูนหัวก็จะเอาขนมหวานไวน์แดงออกมากลางโต๊ะเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานในโบสถ์นะคะ ทุกคนเลยนะคะที่อยู่ในโบสถ์ ขนมที่โบเลือกเนี่ยก็จะเป็น selection ต่างๆของเค้กนะคะ ซึ่งหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งน้องหลุยเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะขอชิมขนมหวานด้วยคนนะคะ
You will try one? No good? No good? No good. Not like it. Too good. Maybe that one? Charlie? Charlie? Whoa.
เราอุ้มน้องน้องก็อุ้มตุ๊กตาไปด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย อยากหยิกแก้มเยอะๆ นี่แน่นี่แน่ หลังจากที่จบพิธีที่โบสถ์แล้วนะคะ ตอนเย็นก็จะเป็นการกินเลี้ยงกันนะคะ ส่วนงานจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็แล้วแต่กำลังบ้านใครบ้านมันเลยค่ะ แต่ของบ้านนี้นะคะ เลี้ยงฉลองกันจนถึงเช้านะคะ จนภาพตัดไปเลยค่ะ และภาพก็ตัดมาที่วันต่อมา
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาอาบน้ำให้กับ ลูกทูนหัวคนที่สองนะคะวันนี้เป็นวันที่สองวันอาทิตย์นะคะก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เด็กเยอะมากๆเลยตื่นเต้นกับการอาบน้ำน้อง เดียโก้โนเอลนะคะเราไปดูกันค่ะว่าโบจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะไปดูเลยค่ะ
ช่วงบ่ายๆนะคะ แม่ทูนหัวเนี่ยก็จะต้องเตรียมอ่างน้ำพร้อมกับกลีบดอกไม้ พร้อมเสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ อีกชุด แล้วก็ผ้าเช็ดตัวใหม่ด้วย ของที่โบเตรียมมาให้น้องนะคะ เพื่อกิจกรรมอาบน้ำเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเด็กเยอะมากนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็ลูกๆหลานๆลูกพี่ลูกน้องอะไรกันทั้งนั้นนะคะ แม่ทูนหัวเนี่ยก็จะทำการอาบน้ำลูกไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้พรต่างๆนานาไปด้วยนะคะ อย่างเช่นขอให้หนูเป็นเด็กจิตใจเบ่งบานดังดอกไม้ บลาบลาบลานะคะ ก็ว่าไปอาบไปด้วยนะคะ แล้วก็คุยไปด้วยนะคะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมจุดเทียนของลูกด้วยนะคะ ปกติแล้วขั้นตอนนี้นะคะ แม่ทูนหัวเนี่ยก็จะต้องทำคนเดียวทั้งหมด ส่วนผู้ใหญ่ที่ดูอยู่รอบๆนะคะ นอกจากจะต้องส่งกำลังใจให้แล้วเนี่ย ก็ควรจะส่งเงินลงไปในอ่างด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนดั่งกำลังอาบน้ำเงินน้ำทองอะไรประมาณนี้ค่ะ
Honestly, I might catch a flight tonight, just in time to pick you up and see the sunrise. Days with you are my getaway, peace of mind on a rainy day. You know how to show up right on time, never late. You're everything I want, don't play. You're everything I need, don't change the way you feel. And baby, I'ma keep it real. If they gave me everything, I would give it all away for you. Give it all, give it all away, all away. With you, I know I'll be okay. Girl, there ain't nothing I wouldn't do. Oh.
รอบนี้นะคะโบก็เลือกชุดง่ายๆหน่อยนะคะ เป็นชุดหมีกระต่ายนะคะ ใส่ง่ายดีนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมีประสบการณ์นะคะ อาบน้ำให้น้องหลุยนะคะ เลือกชุดแบบทักซิโดเด็กทารกอะไรไม่รู้ว่าเครื่องทรงองค์เยอะมาก ใส่ยากนะคะ ไหนจะสายเอี้ยมไหนจะหูกระต่าย น้องหลุยเนี่ยรอตั้งนานกว่าโบจะใส่ได้สำเร็จนะคะ พี่สะใภ้เนี่ยต้องเข้ามาช่วยเลย เมื่อแม่ทูนหัวอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกเสร็จแล้วนะคะแม่ของน้องนะคะ หรือว่าคอมมุตรานะคะ ก็จะทำการล้างมือให้กับแม่ทูนหัวนะคะ ในอ่างอาบน้ำของลูกนะคะ พร้อมกับผ้าเช็ดมือให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกอดแล้วก็หอมแก้มกันด้วยนะคะ อันเนี้ยโบก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นธรรมเนียมหรือเปล่าที่พ่อแม่ของน้องเนี่ยจะมอบของขวัญให้กับพ่อแม่ทูนหัวด้วย แต่ว่าน้องสาวกับน้องเขยเนี่ยก็ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลย จากนั้นพ่อแม่ทูนหัวนะคะ ก็จะทำการคืนลูกพร้อมกับดับเทียนนะคะ แล้วก็คืนให้ทั้งคนทั้งเทียนนะคะ ให้กับพ่อแม่ของน้องไปค่ะ ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนการรับลูกทูนหัวแบบสไตล์ของชาวโรมาเนียนะ และตรงนี้นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของหน้าที่และความรับผิดชอบใหม่ๆ ที่เราได้สมัครใจรับมานะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะได้เห็นโบโพสต์รูปน้องหลุยส์นะคะ แล้วก็น้องเดโก้เยอะขึ้นนะคะ เต็มหน้าเฟซ เต็มหน้า YouTube ไปหมดเลยนะคะ เพราะเราเนี่ยในฐานะพ่อแม่ทูนหัวเนี่ยเราก็จะต้องไปเยี่ยมหาบ่อยๆ อย่างที่โบได้บอกเอาไว้แล้วในข้างต้นคลิปนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่กับเขาไปทั้งชีวิตนะคะ ส่วนใครอยากเห็นความน่ารักของน้องเดียโก้นะคะ แบบเต็มๆยาวๆนะคะ ทั้งตอนที่อยู่ที่โบสถ์นะคะ แล้วก็ตอนที่อาบน้ำให้นะคะ แบบยาวๆเลยนะ คลิปหนึ่งสามสิบนาที แล้วก็อีกคลิปหนึ่งยี่สิบนาทีนะแบบไม่ตัดเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่โบจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของโบนะคะ ในความรู้สึกนะโบคิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของศาสนานะ มันเป็นเรื่องของแบบมนุษยชาตินะคะ คือเด็กคนนึงเนี่ยจะโตมาได้ดีนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่แค่ฝีมือของพ่อแม่คู่เดียวนะคะ อาจจะต้องอาศัยลุงป้าน้าอาช่วยกันนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีความสุขกับการดูคลิปของโบนะ กับผู้หญิงไทยอาศัยอยู่ในอังกฤษ กับแบบวิถีชีวิตของชาวโรมาเนียนะคะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe รอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
처음 본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까.